สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว ทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียภูเนาะวันนี้มาอยู่ทุ่งไทเนิน วันนี้คนทุ่งไทเนินออกรถเนาะ40แรงเนาะ วันนี้เพิ่งเข้ารถประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับพี่น้อง
บอกเจ้าที่เขาก่อนดิ
เราเอารถใหม่เลยเอารถเก่าแลกรถคันใหม่ครับพี่น้อง ก็เลยปั๊บ ก็ได้ราคาประมาณถูกหน่อย เราก็ไม่ พอคันเก่าก็อายุหลาย ก็จะได้คันใหม่มั่งเนาะ การรับรถที่หนองบัวกับที่อื่นนี่ไม่เหมือนกันไม่แน่ใจนะครับพี่น้องครับ
แม่ว่าจะซื้อหวยสักหน่อยไม่มีป้ายเลยนะ
40แรงครับ
หนีก็
ปลายแดงเลยครับพี่น้อง
คืนนะ
คันเก่าก็20 L 28ครับพี่น้อง ก็จะเอาคันนี้เนาะเถิน เรามาดูรถคันใหม่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ40เนาะพี่น้องนะครับเสียหลังครับเสียหลัง ก็ รถใหม่เนาะอะไรดีหมด <laughs> ทุกอย่างดีหมดครับ เราเอาแค่ ผานด้านหน้าครับผานปวนเราเอาไว้ของเราเจ้าของครับ ก็เลยลดต้นทุนไปหน่อย จัดแสงหวยก็ยังไม่รู้จะเอาเลขอะไร <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ทะเบียนเนาะ โอ้พี่น้องครับ ดูตรงไหนก็งามงามไปหมด <laughs> คนหนองบัวนครสวรรค์ก็ทำมันทำนากันเนี่ยแหละครับ พี่น้อง นี่ครับกำลังทำพิธี รับรถใหม่กันเนาะ เราต้องขออภัยด้วยที่มือเรามันสั่น เราล่อเล่าไว้หลายแล้วประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเราทำคลิปก็ไม่ได้ยาวเนาะสั้นๆ เราเป็นมือสมัครเล่นต้องขอบคุณ FC 400 กว่าคนเนาะ ที่เป็น FC เรา ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสพผู้ขอบคุณครับ